กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ MOST 4D ค่ะ จะวิเคราะห์เจาะลึกในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของกำลังคน
ค่ะ
ค่ะพอพูดถึงเรื่องบุคลากรหรือว่ากำลังคนนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะประเทศของเรากำลังพัฒนาแล้วก็ดำเนินรูปแบบของประเทศนั้นให้ก้าวไกลเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ โดยเราจะนำหลักของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นมาพัฒนา แต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ทั้งในส่วนของรัฐบาลนะคะทางภาครัฐแล้วก็เอกชนรวมถึงการทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะท่านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ก็พยายามที่จะให้พนักงานหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะคะที่ทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะพยายามให้ความรู้ให้ความสำคัญให้ความใส่ใจในเรื่องของการพัฒนากำลังคนให้มากโดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่น้องๆเยาวชนระดับศึกษาเล่าเรียนเลยนะคะควรที่จะมีการได้รับในเรื่องขององค์ความรู้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีแล้วก็มีความสำคัญมากพอสมควรค่ะ
ค่ะก็มีการร่วมงานกันนะคะ หลายหน่วยงานค่ะที่เข้ามามีส่วนร่วมกับกระทรวงวิทย์ของเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าจัดค่ายขึ้นมานะคะ เป็นค่ายวิทยาศาสตร์เพื่อน้องๆเยาวชนนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกหลากหลายโครงการนะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ให้บุคลากรทั่วไปนั้น ได้มีโอกาสที่จะเป็นส่วนร่วมนะคะ ที่จะเข้าไปพัฒนาตัวเองนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะต้องบอกว่าทำให้เราทุกคน
ค่ะ
มี ศักยภาพในเรื่องของการหาอาชีพหรือประกอบอาชีพนั้นมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ คือรวมถึงโครงการดีๆที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้พยายามทำร่วมมือกับหลากหลายหน่วยงานแล้วก็ยังมีการจับมือร่วมกันกับทางด้านของมหาวิทยาลัยซึ่งในขั้นตอนแรกก็จะมี5มหาวิทยาลัยนำร่องนะคะหลังจากนั้นก็มีการขยายเพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีถึง15มหาวิทยาลัยก็อีก16โรงเรียนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ที่พยายามที่จะปลูกฝังแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการมอบองค์ความรู้นอกจากเหนือจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของคุณครูแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่เกี่ยวข้องใช่ค่ะ
ประชาชนทั่วไป นะคะให้เอาวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีรวมไปถึงนวัตกรรมนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตนั่นเองค่ะแล้ววันนี้เรามีสกู๊ปในเรื่องนี้มาฝากกันด้วยค่ะไปชมกันเลยในช่วง MOST 4D ค่ะ
การพัฒนากำลังคนเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล และเป็นแผนปฏิรูปของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ต้องการเพิ่มบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ยังขาดแคลน ทั้งนี้ที่ผ่านมากระทรวงวิทยาศาสตร์มีโครงการที่ดีหลากหลายโครงการ อาทิเช่น บ้านนักวิทย์น้อย มหาวิทยาลัยเด็ก สนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย นักเรียนทุนกระทรวงวิทย์ พัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กและเยาวชน และโครงการอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็ยังขาดความเชื่อมโยงกัน และยังไม่เพียงพอต่อการขยายตัวด้านการวิจัยและพัฒนาที่กำลังเพิ่มขึ้นของภาคเอกชน ดังนั้นกระทรวงวิทยาศาสตร์จึงจัดเวทีเพื่อหาแนวร่วมทางการปฏิบัติระบบพัฒนากำลังคนเพื่ออนาคต โดยมองให้เป็นโครงการระดับชาติ มีการระบุจำนวนความต้องการบัณฑิต ระดับปริญญาเอกที่ชัดเจน และการทำงานเป็นข้อต่อร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่ากำลังคนเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด จึงจำเป็นต้องยกระดับให้เป็นโครงการระดับชาติ และมีการกระจายโอกาสให้ทั่วถึงทั้งประเทศ ในขณะเดียวกันก็ต้องเร่งสร้างผู้ที่จบปริญญาเอกทางด้านวทน.เพิ่มขึ้น 10-20 เท่า เพื่อทำให้ประเทศไทยมีโอกาสหลุดพ้นจากประเทศที่มีรายได้ระดับปานกลาง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญคือต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ หันมาสนใจวิทยาศาสตร์มากขึ้น โดยการสร้างความชัดเจนในเส้นทางอาชีพ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับเด็กที่เลือกเรียนวิทยาศาสตร์ ว่าเมื่อเรียนจบไปประกอบอาชีพอะไร ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคเอกชน
ณวันนี้ก็มีกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้มี กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่สนับสนุนการสร้างกำลังคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระดับเด็กๆนะฮะเราก็มีบ้านวิทยาศาสตร์น้อยของสวทช.นะครับเรามีโครงการนักเรียนทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์ซึ่งดำเนินการมาทุกปีนะครับแต่ละปี เราก็มีการจัดสรรทุนเพื่อที่จะให้เด็กไทยที่มีความสามารถของเราเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนต่อโดยเฉพาะยิ่งในต่างประเทศเพื่อรับเอาวิทยาการที่ก้าวหน้ามาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศนะครับ ก็ดำเนินการต่อเนื่องทุกปีนะครับแล้ว ในการจัดสรรทุนนี่ตอนนี้เราก็มีแผนงานที่ชัดเจนนะครับก็คือส่งไปเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการที่เราเห็นอยู่ณวันนี้ว่าประเทศต้องการคนในสาขาไหน นะครับไปจนถึง การคาดการณ์อนาคตนะครับว่าอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปอย่างไรอุตสาหกรรมเปลี่ยนไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะเช่นเทคโนโลยีอวกาศเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ เทคโนโลยีเพื่อ สนับสนุนผู้สูงอายุหรือคนพิการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
นายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญของการวิจัยและพัฒนาวทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาวิจัยร่วมกับภาคเอกชนที่จะร่วมมือกันสร้างนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าต่างๆให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกขณะนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการในหลากหลายส่วนเพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชนมาลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเพื่อไปสู่เป้าหมาย 1% ของ GDP ในสัดส่วนการลงทุนภาครัฐต่อภาคเอกชน 30:70 เช่น มาตรการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาจาก 200% เป็น 300% การลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลและบุคคลธรรมดาสำหรับเงินบริจาคเข้ากองทุนที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยและพัฒนา การแก้ไขระเบียบพัสดุของสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เอื้อกับการจัดซื้อจัดจ้างในสินค้าและบริการที่ใช้นวัตกรรมของไทยมากยิ่งขึ้น
เราคิดว่าถึงเวลาแล้วก็คือการทบทวน ระบบการสร้างและพัฒนากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับในรอบนี้ ก็ มีหลายกระทรวงที่ทำงานทางด้านนี้อยู่นะครับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวิทยาศาสตร์ กระทรวงแรงงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งองค์การมหาชนอีกหลายแห่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการหารือกันในกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วก็ในภายในอีกเดือน2เดือนเราก็จะได้จัด ประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อที่จะทบทวนระบบนักเรียนทุนนะครับระบบบริหารจัดการ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง การร่วมกัน ตั้งเป้าหมายนะครับว่านักเรียนทุนที่จะ กลับมาช่วยประเทศในอนาคตเนี่ยนะฮะจะเป็น ผู้เชี่ยวชาญในด้านใดบ้าง นะครับเพื่อที่จะตอบสนองต่อช่องว่างหรือความต้องการของประเทศในอนาคตนะครับ
ปัจจุบันภาคเอกชนเพิ่มการทำวิจัยด้านมทนมากขึ้นส่งผลให้มีความต้องการบุคลากรด้านนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยกระทรวงวิทยาศาสตร์จึงต้องเร่งดำเนินโครงการปัจจุบันหลากหลายโครงการเช่นหลักสูตรสเต็มศึกษาที่เน้นจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์แนวใหม่การจัดทำแผนแม่บทของกำลังคนด้านวทน โครงการบูรณาการเรียนรู้ร่วมกันกับการทำงาน ที่ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในโรงงานจริง โครงการส่งเสริมบุคลากรด้านวทน จากมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของภาครัฐ ไปปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนความต้องการของเอกชนด้วยสำหรับสาขาวิชาที่กระทรวงวิทยาศาสตร์เตรียมส่งนักเรียนทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์ เพื่อรองรับกับนโยบายของรัฐบาล อาทิเช่น สาขาการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ การสร้างแบบจำลองเพื่อรองรับนโยบายโซนนิ่ง เพื่อปลูกพืชผลแต่ละชนิด สาขาการเกษตรแปรรูป เพื่อรองรับนโยบายการแปรรูปและการส่งออกสินค้าเกษตร การส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ สาขาออกแบบวิศวกรรมระบบอัตโนมัติ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสาขาอื่น ๆ ที่เตรียมพร้อมสำหรับโลกอนาคต เช่น สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ ชีวศาสตร์สารสนเทศ ชีวเภสัชกรรม ชีวสารสนเทศ ชีวสถิติ และสาขาเทคโนโลยีอวกาศ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูขาออกด้วยว่าเมื่อสร้างเด็กเก่งๆเหล่านี้ กลับมาแล้วเนี่ยจะใช้ประโยชน์กันยังไง นะครับมีความต้องการยังไงทำให้เกิดแมทชิ่งที่ดีได้อย่างไรซึ่งตรงนี้ต้องรวมถึงความไปรองรับความต้องการของภาคเอกชนด้วยนะครับไม่ใช่กลับมาแล้วทำงานเฉพาะในภาครัฐเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเอกชนก็จะสามารถมีคนเก่งๆไปสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะผลิตสินค้าและบริการส่งออกหรือขายในประเทศได้ดีขึ้นทำให้ทั้งประเทศเนี่ยเกิดความสามารถในการแข่งขันระบบเศรษฐกิจของเราก็จะดีปากท้องของประชาชนก็จะดีนะครับคุณภาพชีวิตก็จะดีตามไปด้วยครับ
นอกจากนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะบูรณาการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการด้านการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเข้าเรียนวทน การสร้างเส้นทางประกอบอาชีพที่ชัดเจน ค่าตอบแทนที่เหมาะสม และการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษด้านวทนอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณคุณณัฐพลสุขสิริพรมากๆนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆแบบนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าถ้าการปลูกฝังในเรื่องของแนวนโยบายการทำให้เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนั้นสามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของประชากรคนไทยนะคะก็จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็มีการคาดหวังที่อยากจะให้ประเทศไทยนั้นมีโอกาสหลุดพ้นนะคะจากประเทศที่มีรายได้ในระดับปานกลางอยากจะให้มีรายได้ที่เพิ่มเติมสูงมากขึ้นกว่านี้ค่ะก็ต้องเรียกว่า
ค่ะ
ปลูกฝังตั้งแต่ระดับรากหญ้าเลยด้วยซ้ำไปนะคะนอกจากนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของการเรียนต่ออย่างเช่นจบชั้นประถมแล้วแน่นอนค่ะเราต้องต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาแต่พอจบชั้นมัธยมศึกษาน้องๆหลายคนถ้าเปรียบเทียบมองในยุคที่เรากำลังศึกษาเราเรียนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า
เด็กๆค่ะ ค่ะ
เส้นทางของฝันของตัวเอง หรือว่าเราอยากจะไปเรียนอะไร หรือว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ขาดในเรื่องของบุคลากรมากๆเนี่ยจะต้องเพิ่มเติมไปเรียนในส่วนไหน
ค่ะ
หรือจะต้องเรียนให้ตรงกับสาขาวิชาอะไรเพื่อที่ได้ทำงานในสิ่งที่อยากจะทำสิ่งต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรวมถึงกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองก็พยายามที่จะให้ข้อมูลความรู้เยอะๆ แล้วก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์
ค่ะให้เข้าถึงน้องๆ
หลากหลายหน่วยงานใช่ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบก็เหมือนกับคุณครูที่คอยแนะแนวในเรื่องของการศึกษานะคะแต่ว่าจะนำเรื่องของวิทยาศาสตร์นั้นเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนั่นเองค่ะทำให้น้องๆนั้นพัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วก็เลือกแนวทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะโตขึ้นแล้วไปประกอบอาชีพมีรายได้ให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากใน
ค่ะ ค่ะ
Most News นะคะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ